นา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ เรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ ลืมไปเนาะ ลืมประตูน้ำไม่ได้ ถ้ากล่าวถึงหนุ่ย การกุศลอีกด้วย ก็เหมือนกับพิธีกรนะ กลับมา 914 เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราทำบุญมาสายนี้นะครับ ขอบคุณหัสดินทรสองสมุทรด้วยนะครับ หรือว่าหนุ่ยปากน้ำนะครับ เป็นที่รู้จักกันดีเนาะ ตามเพจต่างๆ ก็ได้
นะครับ ต่อไปตำบล
ในปีพุทธศักราชครบรอบการสถาปนาเป็นการด้านการสงเคราะห์ และสวัสดิการแก่สมาชิก และครอบครัวทหารผ่านศึก ทหารกองหนุน ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในสภาวะยากลำบากและเสียชีวิต โดยปฏิบัติตามนโยบายและข้อบังคับ ข้อปฏิบัติของสภาทหารผ่านศึกอย่างเคร่งครัดตลอดมา
นะครับ หันหน้ามาทางนี้ครับ ปรบมือให้ดังๆ
ทหารกองหนุนจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ในความมีน้ำใจนะครับ ของผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆ ฝ่ายนะครับ ที่ปรึกษาสมาคมก็ดีนะครับ ที่ได้เห็นความสำคัญในการจัดงานของสมาคมนะครับ เนื่องในโอกาสครบรอบ 9 ปีในวันนี้นะครับ อย่างนี้ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 ในนามสมาคมทหารผ่านศึก และทหารกองหนุนจังหวัดเชียงราย ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องทหารผ่านศึกและทหารกองหนุน จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ แม้นว่าปีใหม่ 2568 กำลังจะเข้ามาถึง ก็ขอให้พี่น้องทหารผ่านศึกและทหารกองหนุน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุวรรณะสุขะพละ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ